สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับผมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมวันนี้วันที่ 14 มิถุนายนนะครับผมแซมจะมาอัปเดตในส่วนของแคมเปญโปรโมชั่นนะครับที่เพิ่งประกาศมาเมื่อวานนะครับผมแคมเปญที่ประกาศมาเมื่อวานเนี่ยจะเป็นในส่วนของแคมเปญตัวรถตู้หน้ายาวนะครับ 2.8 Commuter นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะรถปี 2020 นะครับผม มีโควต้า 10 คันนะครับผม ตอนนี้ใช้โควต้าไปแล้วประมาณ 3-4 คันนะครับผม นี่นะ วันนี้แซมคัดมา 2 คันนะแล้วเดี๋ยวแซมจะพาไปดูรถที่เข้ามาใหม่ที่โกดังบางนาด้วยนะครับ ที่จะจอดอยู่ตรงฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวแซมพาไปดูรถที่เข้าใหม่มา แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวแซมจะพาไปดูในส่วนของรถตู้ที่มีการ คัดมาแล้ว 2 คันนะที่แซมคัดมานะเป็นเกียร์ออโต้นะ 2 คันนะ แจ้งราคาก่อนเลยครับ ราคาอยู่ 995,000 บาทนะครับผม 2 คันนะ ไม่ได้ทุกคันนะครับผมไม่ให้ราคานี้ทุกคันนะ เป็นบางคันนะครับผมที่เข้าร่วมแคมเปญนะ ต้องบอกก่อนนะ ก่อนอื่นเลยครับแซมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงก่อนนะครับ วันที่ 17 จนถึง 19 มิถุนายนนะครับ สัปดาห์หน้าแซมจะ ไปต่างประเทศ 3 วันนะ เราจะติดต่อกันผ่านทางไลน์นะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเราติดต่อผ่านทางไลน์นะ นี่นะ นี่ รถตู้ตัวนี้ที่แซมคัดมานะ นี่จะเป็น1คันที่อยู่ในแคมเปญนะ คันนี้ไมล์ 136,000 กิโลเมตรนะ ให้ดูก่อน คันนี้ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ นี่ฝาเฝอเดิมนะ เนี่ยฝาเฝอก็เดิมๆนะ นี่สติกเกอร์อะไรก็อยู่นะครับผม นี่โหนงโหน็อตสวยนะเนี่ย เดิมนะครับผม นี่ นะครับ สวยๆนะ นี่ นะครับผมเดิมๆนะ มีเก็บชิ้นงานนะครับ ก็มีกันชนหน้านะครับกันชนหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ด้านข้างเนี่ย เป็นแค่เปลือกนอกนะครับ อย่างอื่นไม่นี่มีอะไร นะ ภายในสวย นี่นะ เลขไมล์ 136,000 กิโลเมตรนะครับผม นี่ปี 2020 นะ อาคเนแคปิตอลนะ นี่ มา เดี๋ยวไปดูเบาะภายในกันนิดนึงดีกว่านะครับผม แล้วมีเก็บด้านข้างนี้เช่นกันนะ3ชิ้นนะนี่เบาะพิพัฒน์พงษ์นะ นี่นะ นี่นะครับผม นี่ แล้วก็เดี๋ยวดูฝาท้ายกันหน่อย นี่นะเบาะพิพัฒน์พงษ์นะครับ นี่ก็เป็น11ที่นั่งปกตินะครับผมนะดู เนี่ย น็อตฝาท้ายเดิมๆตะเข็บเดิมๆนะครับไล่มาไล่มานะครับเดิมๆนะ นี่ก็เช่นกันนะนี่นะเดิมๆนะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งคันที่แซมคัดมานะครับผมอย่างที่บอกนะครับไม่ได้ทุกคันนะครับผมไม่ได้ทุกคันนะ คันนี้ราคา 995,000 บาทนะครับผม นี่นะหนึ่งคันแรกนะ เนี่ยก็มีเก็บอยู่3ชิ้นเนี่ยมีกันชนหน้าแล้วก็ด้านข้างอีก2ชิ้นแค่นี้ นะครับผมนี่นะอันนี้1คันละ นี่ เดี๋ยวมาดูอีกคันนึงคันนี้ไม่170,000 กิโลเมตรนะครับผม ก็ราคาเท่ากันครับ995นะ นี่ ส่วนคันอื่นแซมไม่ได้คัดมานะครับผมแซมคัดมา2คันนี้นะ เลขไมล์มันก็น่าสนใจนะ ไม่ต่ำแล้วก็ไม่สูงจนเกินไปในเลขไมล์ที่อยู่ในเลนส์ที่ น่าสนใจนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ ขอดูก่อน 170,000 เท่าไหร่เอ่ย 176,000 นะครับเกียร์ออโต้เช่นกันนะครับผม นี่นะ เนี่ยฝาก็สวยเช่นกันนะฮะ ฝาเฝอก็สวยไม่เงาเลยนะครับไม่เงา นะ นี่ สวยเหมือนกันนะ นี่คานเคิร์นนะครับผม สวยเหมือนกันนี่เดิมเหมือนกันนะครับ เดิมเหมือนกันนะ มันคือล็อตเดียวกันนะครับนี่ก็มีด้านข้างที่ต้องเก็บเช่นกันนะครับเนี่ย เกียร์อัตโนมัตินะครับผม ปี 2020 เช่นกันนะครับนี่ นะ นี่นะครับ 11 ที่นั่งเช่นกัน นะครับผม นี่นะ ทะเบียนติดกันเลยครับ4661กับ4662นะครับ นี่ก็ฝาก็สวยเฮ้ยเดี๋ยว นี่นะ ตะเข็บอะไรต่างๆก็สวยนะครับ นี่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 นะ นี่นะครับผม ก็มีอยู่ 2 คันนี้นะครับที่แซมแนะนำ นะครับผม ทะเบียนติดกันเลย 4661 กับ 4662 นะครับผม ราคาแคมเปญนะครับ 995,000 บาทนะ แต่ถ้าเกิดให้แซมเลือก แซมว่าคันนู้นจะดูดีกว่านะ ไมล์น้อยกว่าด้วย แล้วก็องค์ประกอบโดยรวมดูดีกว่า นะเกียร์ออโต้นะ มีโควต้า 10 คันตอนนี้ใช้ไปแล้วประมาณ 3-4 คันนะ ใครมาก่อนก็จัดไปก่อนนะครับ หรือใครอยากจองออนไลน์ก็จัดไปได้เลยนะ ราคา 995,000 บาท 2.8 คอมพิวเตอร์เกียร์ออโต้ปี 2020 นะครับผมนี่นะ นี่นะ ลองดูลองพิจารณากันดูนะครับผมนี่นะ นี่นะ มีให้เลือกอยู่แต่คันอื่นเป็นยังไงแซมไม่แน่ใจนะ อาจจะมีดูน่นโดนนี่เนี่ยแซมก็คัดมาเฉพาะแค่ 2 คันนี้ นะครับผมนี่นะนี่มาเดี๋ยวแซมพาไปดูรถที่ เข้ามาใหม่กันบ้างดีกว่านะครับผม เข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวพาไปดู รถที่เข้ามาใหม่ รถที่โซนที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็คือจะจอดอยู่โซนซ้ายมือ อยู่ด้านนี้นะครับโซนซ้ายมือ เนี่ยก็มีเนี่ยรถตู้ก็เข้ามาใหม่ด้วย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในส่วนของรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะรถตู้เอาที่ มีจอดตรงนี้ก็เยอะแล้วนะ ดูตรงนี้ก่อนนะครับผมนี่ เข้ามาใหม่อันนี้ขายแล้วฮีโน่ตัวนี้ขายแล้วนะอินโนเวเตอร์ขายเรียบร้อยแล้วติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ เริ่มเลยคืออัลติสตัวนี้นะครับอัลติสเพิ่งเข้ามาเพิ่งปลดมาจากรถทดแทนนะครับผมปี 19 ไมล์ 68,000 นะคันนี้ อัลติส ปี 2019 1.6G ภายในเป็น two-tone นี่ two-tone แบบนี้นะ นี่เลขไมล์ 68,000 นะครับ 68,000 ก็พวงมาลัยก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นประมาณนี้ นะครับมาเดี๋ยวลองดู ในส่วนของตัว โครงสร้างกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ดูโครงสร้างหน่อย ก็หัวน็อตสวยนะครับหัวน็อตสวยอยู่นะครับพวกตะเข็บอะไรต่างๆสติกเกอร์ อยู่ นี่หัวน็อตสวยนะ โลโก้สวยกะโหลกสวยอยู่ นะ ดูดีนะครับดูดี นะครับดูดีนะ หน้าเดิมๆนะครับผมอันนี้เราเพิ่งเข้ามานะ เรายกก้านปัดเอาไว้ นี่นะ นี่เพิ่งเข้ามา ราคายังไม่มาแน่นอนนะครับเราเพิ่งเข้านะ แล้วก็นี่จะเป็น2คันนี้เป็นรถปี 2017 ทั้ง2คันนะ 2017 ทั้ง2คันนี้นะ คันนี้แซมรถไม่ได้ล็อกนะเลขไมล์ 203,000 ปี 2017 นะ4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาตัว E นะ รถเพิ่งเข้ามา ให้ดูก่อนนี่เป็นเกียร์ธรรมดาเลขไมล์ 229,000 นะปี 2017 นะครับ นี่เพิ่งเข้านี่นะ ส่วนคันนี้ รถมันล็อกแซมก็เลย ยังไม่เห็นเลขกิโลเมตรนะครับผมไม่แน่ใจว่าเลขกิโลเมตรเท่าไหร่นะ นี่นะ ปี 17 นะครับผมนี่นะราคาคาดการณ์น่าจะอยู่2ปลายๆถึง3ต้นๆโดยประมาณนี้เนาะต้องโดยประมาณนี้นะแซมไม่แน่ใจนะแต่แซม คิดจากในส่วนของที่แซมเคยขายไปนะครับผม เดี๋ยวลองดูฝากระโปรงหน้าก่อนแล้วกัน ลองดู อันนี้ฝาขยับมานะครับมีการขยับฝาแต่ฝาเดิมนะ ซอกเซอร์ก็สวยนะครับ คานเคิร์นเดิมไม่เงานะ นี่เดิมๆสติกเกอร์อะไรคืออยู่ครบ นะครับ ไม่229,000นะปี17นะครับผมนะ นี่นะแล้วก็มีตัวนี้ 2.8 4 wheel แต่คิดว่าเป็น 4 wheel ไม่น่าจะหลุดมาถึงแซมแน่นอนน่าจะเป็น นู่นนี่นั่นตัดไปก่อนแน่นอนนะครับเนี่ยดูเนี่ย 2.8 4 ปี17 2.8 4 ปี17นะครับผม คิดว่าแซมไม่น่าได้ขายแน่นอนนะครับ แต่ให้ดูไปเล่นๆนะเผื่อได้ขายนะครับ ปี17 2.8 4ดูเลขไมล์กันนิดนึง 268,000 กิโลเมตรนะครับผม นี่ 4x4 4นะ เพิ่งเข้ามานะครับผม เนี่ย ก็คลิปนี้แซมจะเน้นในส่วนของรถตู้เนาะที่มีการทำราคาแคมเปญนะมีหน้าสั้นเข้ามา1คันด้วย มีหน้าสั้นด้วยลองดูก่อนไม่รู้ว่ารถล็อกไหมเนาะลองดูก่อนละกัน รถล็อกมาไม่เป็นไรนี่ก็รถตู้อีก นี่นะ นี่ เน้นย้ำนะครับรถตู้นะ2คันที่แซมคัดช่วงต้นคลิปนะราคา 995,000 บาทนะครับผม2คันนั้นน่าสนใจนะใครเห็นคลิปวิดีโออยากจองก่อนได้เลยนะครับผม มาดูรถแล้วไม่ถูกใจก็ยกเลิกคืนเงินไปได้นะครับไม่ต้องกังวลนะซื้อสดไม่มีแวตนะ 995,000 บาทเสียค่าโอนอีก 2,700 บาทเท่านั้นนะ ไปกันต่อนี่ก็เพิ่งเข้ามาเช่นกันเนี่ย มีเบนซ์มีแคมรี่ นี่นะ นี่นะนี่ คันนี้แซมดูแล้วรู้สึกว่าจะรถไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สี่ประตูตัวเตี้ยเช่นกันนี่ อันนี้ไมล์ 234,000 นะ สี่ประตูตัวเตี้ยเช่นกัน นี่เห็นละ ฝาแกะแล้ว ไม่ได้ฝาเดิมจากโตโยต้าด้วยนะ คาน เปลี่ยน นะครับหม้อน้ำเปลี่ยนเห็นไหมไม่มีสติกเกอร์ คานเปลี่ยนนะครับ ผ่านดีกว่าเนาะคันนี้เนาะ แล้วก็มีเบนซ์ E 350e นะครับเข้ามานะครับรวมไปถึง Camry 2.5 คันนี้เลขไมล์ 206,000 Camry 2.5 นะ มีรถตู้อีกนะ แล้วก็มี Camry 2.0 ก็เข้ามาขอดูเลขไมล์หน่อยแล้วกันนะเลขไมล์จะน่ารักไหม 2.0 เลขไมล์อยู่ 195,000 กิโลเมตรนะ ไป นะแล้วก็มี Smart Cab นะครับผม โอ้โห ไมล์ 184,000 กิโลเมตรนะ Smart Cab คันนี้ นี่นะ Smart Cab นี่ เหมือนเป็นตัว G เลยอะ ใช่ไหมนั่นไงถูกต้องด้วยเป็นตัว G นะ Smart Cab ตัว G ไมล์ 180,000ขอดูปีนิดนึงปี 17 ไหม ปี 16 ด้วยน่าสนใจนะ Smart Cab คันนี้น่าสนใจ ลองดูห้องเครื่องกันนิดนึง โอ้ย อึ๊บ ลองดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ อึ๊บโอ้ ฝาดูดีนะครับฝากระโปรงหน้าดูดีนะเนี่ยซอกเซิร์กอะไรดูก็ดูดี คานเคิร์นดูดีนะเดิมๆนะ คันนี้น่าสนใจนะแคปตัวนี้ เดี๋ยวแซมถ่ายรูปคันนี้ไว้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวแซมถ่ายเอาไว้ นะเผื่อใครอยากได้รูปภาพคันนี้เพิ่มเติมไงก็ ทักหรือโทรมาก็แล้วกันนะ Smart Cab 2.4G นะคันนี้ Smart Cab 2.4G ปี 2016 นะไม่มี Carry Boy นี่นะตัว G นะครับตัวนี้นะ แล้วก็มีตัว Suzuki Carry 1.5 นะตัวนี้ปี 2019 นี่ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 56,000 นะ ราคา 224,000 บาท คันนี้นะ Suzuki Carry ไมล์ 51,000 โทษทีครับไมล์ 51,000 ราคาอยู่ 224 ปี 19 นะครับผมนี่ แล้วก็มีคันนี้ตอนแรก แซมดูภาพรวมๆภายนอกน่าสนใจนะแต่พอแซมเปิด ฝามาแล้วโอ้โห เนี่ยครับเห็นไหม สังเกตไหมเห็นไหมคานนี่เงามาเลยเนี่ยเงาเลย จริงๆมันต้องด้าน ต้องแบบนี้ เนี่ยมันต้องด้านเนี่ยเงา เข้าถึงคานหน้าเลยนะเปลี่ยนฝามาเสียดาย ปี 16 ไมล์ 200,000 นะครับรีโว่4ประตูออโต้ เนี่ย ถ้าหน้าสวยๆนี่น่าสนใจเลย นะคันนี้มีตำหนิมานะออโต้ นี่นะครับผม นี่นะ ก็ในส่วนของ รถตัวอื่นนะครับก็เดี๋ยวแซมพาไปดูอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจแล้วกันรอราคา คันนี้แซมเตรียมส่งมอบสัปดาห์หน้านะลูกค้ามาดูรถวันนี้แล้วก็ปรับสภาพให้เดี๋ยวจัดการให้นะ มี Fortuner 1 คันก็ยังไม่ออกนะครับ Fortuner คันนี้ปี 2020 นะครับเลขไมล์ 177,000 2.4 ตัวท็อป นะครับราคา 880,000 บาทนะคันนี้ว่างอยู่นี่ก็เพิ่งเข้ามา แซมจำราคารายละเอียดไม่ได้นะครับน่าจะเป็นประมาณปี 17 18 หรือเปล่าประมาณนี้เนาะจำไม่ได้นะครับ มาดู Smart Cab อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ นี่นะ Smart Cab ตัวนี้ปี 2023 แซมทำคลิปแยกไว้แล้วทำรูปไว้แล้ว อันนี้ปี 23 คันนี้นะ เลขไมล์ 76,000 กิโลเมตร Smart Cab หน้าหล่อปี 23 รถสวยปิ๊บกิ๊บเลย เป็นแบบ Carryboy เสมอเก๋งนะ ซึ่ง Carryboy ตัวเนี้ยมันจะพิเศษกว่าตัวปกติก็คือเปิดได้ 3 ด้านเลยซ้ายขวาหลัง อันดับแรกเลย อันดับ 2 เลยคือ พอเราใช้รีโมทล็อกรถ ไอตัวเนี้ยก็จะล็อกตามไปด้วยนะครับ จะใช้รีโมทล็อกหรือใช้กุญแจล็อกก็ได้นะครับ เนี่ยไมล์ 76,000 ราคายังไม่มานะครับผม คิดว่าสัปดาห์หน้าราคาน่าจะมานะ ไมล์ 76,000 ปี 23 หน้าหล่อนะครับผม นี่นะ นี่5674นะ5674นะครับ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมทักมาแล้วกันโทรมาแล้วกันนะครับผม ก็หมดแล้วมันโล่ง ตอนนี้มันโล่งเลยนะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่ 17 ถึง 19 นี้แซมไปต่างประเทศนะ ติดต่อแซมผ่านทางช่องทาง LINE นะครับผมนะ ก็ยังคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ ยังสนใจคันไหนก็เดี๋ยวแซมส่งรูปภาพให้เหมือนเดิมนะครับผมก็ประมาณนี้คลิปนี้แซมจะเน้นในส่วนของรถตู้ที่จัดแคมเปญนะครับ2คันที่แซมคัดไว้จองออนไลน์ได้เลยนะ ใครจองก่อนก็ยินดีด้วยนะครับผมอยากให้หาไปใช้กันราคาน่าสนใจนะ 995 เอง นี่ก็เป็นโครงส้มขายดีมากมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ ขายดีจริงๆนะครับผมใครสนใจอะไรยังไงก็รบกวน add ไลน์หรือโทรหาแซมได้เลยที่เบอร์ 086 354 3692 นะครับผมนะ ติดกับไบเทคบางนาเหมือนเดิมนะครับผมจะเข้ามาดูรถรบกวนโทรหาแซมล่วงหน้าก่อน 1 วันนะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนแซมมาโดยตลอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ